แล้วแล้วพี่น้อง ซุปดอกแคใส่ปลาทูพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรได้ ซุปปลาทูใส่ดอกแคพี่น้องแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องผักแก้มหลายอย่าง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินกับแม่บ้านเพิ่นคือเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง ครั้งแรกมาลองชิมนำกันพี่น้อง
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน เขามาเบิ่งมาส้มเนี่ยก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง อื้อหือ แซ่บอยู่พี่น้องเข้าท่าอยู่ เป็นจั่งใด
ครับ
อื้อหือ มันสิออกขมๆจักหน่อย ขมดอกแคพี่น้องแต่ว่าเข้ากันอำลำเลย อาหารบ้านๆเราแนวนี้แหละพี่น้องรสชาติ แซ่บคือเก่า อื้อหือ
ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่บ้านก็เห็นแต่เพิ่นกินพี่น้อง เลยมาลอง
ลวกผัก เป็นสีเอาเอาฝนตกก็เป็นสีเอาเอาพี่น้อง อืม ดอกคาพี่น้อง แซ่บ กินกับอันนั้น
แม่บ้านมักกินกับแจ่วกับป่น มันเข้ากัน
เพราะว่าใส่ลาบเทาคือสิแซ่บ <laughs>
เออเลยว่าสิฝากเข้ามาให้ ไปลงหมอ
ก็บ่ได้ยินแล้วว่า
อืมไปลง โอ้แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่หมากพริกป่นแม่บ้านใส่หมากพริกดิบ จี่พี่น้อง จั่งแซ่บ
อืม ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง แฮ่งเข้ากันคัก
บ๊วยว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วแม่บ้านก็ไปเก็บดอกแคโลดเด้อพี่น้อง บ่ได้รอช้า
อื้อหือ
ด้วยความที่ว่าเมนูอื่นก็บ่อยากจั่งซี้ ก็เลยปะ บุญแต่ว่าดอกแคก็ยังให้มีให้เก็บอยู่
เหลือกกสุดท้ายโอเค
เมนูอื่นก็บ่คิดอยาก อยากแต่ของอีสานบ้านเรา
อาหารบ้านๆกินบ่เบื่อพี่น้อง กินได้ทุกเมนู อีกอย่างมันก็ ประหยัดต้นทุนแหน่พี่น้องอาหารบ้านๆเรา
ทำอะไรทำอะไร
อืม อืมนี่ผักจะอมนั่น ผักคะ
สำหรับคนที่มักขมๆแหน่จักหน่อยหั้นโอ้แฮ่ง แซ่บพี่น้องผู้มักขมแหน่จะแม่บ้านก็มัก จั่งว่า
มันสิออกขมๆจักหน่อยแต่ว่ามันกลมกล่อมนี่ มันเข้ากัน มีงาใส่แฮ่งสิแซ่บข้อยว่า อืม ได้เวลามาพอสมควรแล้วพี่น้อง
หายากหลายพี่น้องบ่เบิ่งให้บ่จบอีก
บ่าวพรก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง